ฟุ้งฟิ้ง หิวข้าวหรือยังลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ปอกสับปะรดก่อนนะ ฟุ้งฟิ้ง หิวหรือยังลูก เป็นยังไงวันนี้ฮะ จะกินในท้องป่องอีกใช่ไหม แม่ซื้อปลามาแล้ว ต้มร้อนๆนะ ปลายังร้อนอยู่นะลูก แม่ทำวิดีโอนะลูก ให้ผู้ที่มาชมดูแบบผ่อนคลายนะลูก ผ่อนคลายจากข่าว ข่าวในชีวิตประจำวันมันมีแต่เรื่องโหดร้าย เรื่องฆ่ากันตาย เรื่องน้ำท่วม เรื่องไฟไหม้บ้าน จนเด็กน้อยวัยอายุ 14 ถูกไฟคลอกตาย สงสารเหลือเกินนะ ชีวิตประจำวันของมนุษย์เราเนี่ย มันมีหลายแบบ อีกฝั่งหนึ่งร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขมากมาย อีกฝั่งหนึ่งร้องไห้แทบตาย เพราะว่าไฟไหม้บ้าน น้ำท่วมบ้าน รถราเสียหายหมดนะคะ จะกินจะอยู่ก็ลำบากนะคะ เมื่อน้ำท่วมก็ต้องพึ่งรัฐบาลนะคะ มีรัฐบาลเอาไว้พึ่งนะคะ ถ้าเราพึ่งตัวเอง รอแต่ให้หน่วยคนที่มีจิตใจบุญไปช่วยเหลือนี่ อย่างเดียวมันไม่พอเพียงนะคะ รัฐบาลจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ ช่วยไปให้เงินทุนเงินรอนที่เขาจะได้ยังชีพในการทำมาหากินนะคะ ภัยธรรมชาติเป็นภัยที่ร้ายแรงมากมายเลยทีเดียว แล้วก็สงสารนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่งที่โขดหินแล้วก็มีคลื่นเนี่ยซัดตกลงไปนะคะ นั่นก็เป็นอีกรายหนึ่งที่รู้สึกสงสารเห็นใจมากมาเที่ยวหวังว่าจะได้ความสุข แต่เกิดอุบัติเหตุทางภัยธรรมชาตินะคะ ดังนั้นท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ชมไปเที่ยวชายทะเลเนี่ย เราอย่าดีใจกับคลื่นสูงๆ หรือว่าลมที่พัดจากทะเลมาอย่างรุนแรงแล้วคิดว่าชื่นอกชื่นใจ สนุกไม่ใช่นะคะ มันบ่งบอกถึงความอันตรายนะคะ ที่เข้าใกล้ตัวคุณ คุณอาจจะพลัดตกในทะเลได้ คลื่นซัดได้นะคะ การเซลฟี่รูปตัวเองก็เหมือนกันนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ สนุกจนเพลิน มีความสุขจนเพลิน ถึงขีดอันตรายโดยไม่รู้ล่วงหน้าได้นะคะ ข่าวที่โด่งดังมากที่สุดที่ศาลยังไม่ตัดสินก็คือข่าวที่ ฉ้อโกงกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ผู้ที่ร่ำรวยหรือว่ายากจนยังไงก็แล้วแต่นะคะ ที่ใฝ่รู้เรียนธรรมะนะคะ เลิกหยุดโกงนะคะ เลิกหยุดโกง ไม่ว่าจะเล่ห์เหลี่ยมอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ นะคุณรู้แก่ใจว่าหวังประโยชน์เขาในลักษณะฉ้อโกงหรือไม่ถ้าฉ้อโกง เลิกเสียอย่ามีพฤติกรรมอย่างนั้นนะคะ เวลาเป็นความเป็นคดีขึ้นมาแล้วมันไม่สนุกนะคะ โกงเขามานั่งยิ้มจนแก้มฉีก เวลาถูกจับถูกรื้อประวัติขึ้นมาเนี่ยนะคะ ร้องไห้กันทุกคนนะคะ กินอยู่อย่างง่ายๆ ใช้ชีวิตอย่างง่ายๆนะคะ ไม่หวือหวาไม่โอ้อวดนะคะ ไม่ต้อง ตั้งตนเป็นตัวเองสอนธรรมะใดๆนะคะ สอนตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ สอนตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ไม่ต้องเป็นบันไดให้คนอื่นเหยียบไป สร้างหน้าตา นะคะ ไม่ต้องเป็นบันไดให้คนอื่นเหยียบไปเพื่อสร้างหน้าตา หรือเรียกว่าเอาหน้าเอาตานะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ฟุ่มเฟือย นะคะ มีอย่างไรกินอย่างนั้นนะคะคบเพื่อนให้น้อย เดี๋ยวนี้คบเพื่อนมาก ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขนะคบเพื่อนมากมันก็ยืมเงิน ไม่ให้ยืมเงินมันก็จะตบหัวเอานะคะ เพราะฉะนั้น คนเกเรนะคะ คนอันธพาลมีมากเลยทีเดียวนะคะ ต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่ คนปากอย่างใจอย่างนะคะ มันมีทั่วไปเลยนะคะ เขาเรียกว่าปากหวานเคลือบยาพิษก็มีนะคะ ส่วนพวกที่บริโภคคำหยาบคายก็ เป็นจำพวกที่ชอบหยาบคายนะคะ เราจะไปดัดสันดานเขาเปลี่ยนสันดานเขาไม่ได้หรอกค่ะ คนมันหยาบคายยังไงมันก็หยาบคายนะคะ คนปากหวานก้นเปรี้ยวยังไงมันก็ปากหวานก้นเปรี้ยวไปจนถึงวันตายของมันนั่นแหละ ดังนั้น เราใช้คำหวานหรือใช้คำหยาบเป็น เวล่ำเวลานะคะ ว่าคนไหนหยาบคนไหนหวาน นะลูกหลานเอ๋ยนะ ไม่ใช่พร่ำเพรื่อสอนธรรมะก็เหมือนกัน ถ้าสอนธรรมะแล้วต้องเกิดการแบ่งแยกทะเลาะกัน ท้ากันเถียงกันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ธรรมะคือสิ่งที่สอนให้คนร่มเย็น ถ้าธรรมะแบ่งพรรคแบ่งพวก แบ่งฝ่ายทะเลาะกัน ก็ไม่รู้จะสอนธรรมะไปเพื่ออะไรค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะคะ เที่ยงๆก็จะรับประทานสับปะรดนะคะ เรียบง่ายกินง่ายอยู่ง่าย ไม่จู้จี้ไม่จุกจิก อยู่กับตัวเองให้มาก แต่อย่าอยู่กับตัวเองแบบสันโดษจนเป็นโรคประสาทนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ